หนึ่งนะครับ จับหวี สวัสดีครับ จับปัตตาเลี่ยน แบบแรก เห็นปัตตาเลี่ยนกับหวีไหมครับ หน้าหน้าเท่ากันไหม อ่า ให้อยู่ในหวีนะ อย่าให้ออกนอกหวีซ้ายหรือขวา อันนี้คือแหว่งแน่ๆ วิธีการเดิน อาจารย์จะให้ฝึกการเดินหนึ่งหนึ่งจุด สองจุดบนหู จุดที่สามหลังหู จุดที่สี่ท้ายทอย จุดที่ห้าหลังใบหูด้านซ้าย จุดที่หกบนหูซ้าย และจุดเจ็ดจอนซ้าย เหมือนกับหวีเล็ก หวีเล็กเราเราเดินแล้วใช่ไหมครับ โอเค ทีนี้ให้ฝึกหวีใหญ่ต่อ จับประมาณสามนิ้วเหมือนเดิมนะ เข้าไปข้อครึ่งหนึ่งของเอ่อ ส่วนหวีที่อาจารย์แบ่งไว้นี่หนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนสี่ส่วน ข้างละสองเห็นไหมครับสี่กับห้า การจับเหมือนเดิม
โทษทีอาจารย์ไอ้เจ็ดจุดนี่มันเป็นมาตรฐานตลอดเลยใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้สไตล์ของอาจารย์เปียกครับผม
อ๋อเจ็ดจุด
เออโอเคนะครับ
อ่ารู้เนี่ย
อย่าไปดูคนอื่นนะ เดี๋ยวงง
ครับครับครับผม
อ่าดูนะครับ การวางแต่ละจุดการวางหวีจะไม่เหมือนกัน เหมือนหวีเล็กนะครับตำแหน่งที่หนึ่ง ฟันหวีงัดผมให้ติด อย่าเพิ่งถามนะว่าทรงอะไร เพราะเราจะเรียนลองทรงกันประมาณวันพุธพฤหัส อันนี้คือพื้นฐานเมล็ดพันธุ์ของทรงผมเลยนะครับอ่ะ สี่สิบห้าองศาครับ ฟันหวีงัดผม สันหวีติดนะครับ ฟันหวีจะเอียงออโต้เลยเห็นไหมครับ อย่าให้สันหวีลอยขึ้นอย่างนี้ ถ้าสันหวีลอยขึ้นอย่างนี้ก็คือ แหว่งแน่ๆครับ จะให้เดินอยู่ท่าเดิมก่อน เหมือนหวีเล็กนะครับ ตักขึ้นมาหนึ่งครั้ง ปลายหวีมาวัดอยู่ที่แก้มลูกค้าเห็นไหมครับ สันหวีชิด ฟันหวีจะเอียงออกออโต้เองนะครับ เดินปัดเลี่ยนขึ้นมาหนึ่งครั้ง จนสุดหวีนะครับ ค่อยๆ อย่ากระชากแรงนะมันนิ้วขาดเลยเนี่ย หนึ่งครั้ง เขี่ยผมครับ สอง สาม อยู่ท่าเดิมนะครับ สี่ ห้า นี่คือหนึ่งชุด สองครับ บนหูด้านขวา ฟันหวีเหมือนเดิมครับ ใช้ส่วนกลางของหวีระหว่างตำแหน่งที่สองและสาม อันนี้ตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ตำแหน่งที่สี่นี่คือเราจับ สองและสามครับ งัดผมขึ้นมาหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ วางหวีแนวนอน งัดผมขึ้น สันหวีชิด ฟันหวี เอียงออโต้เองครับ ปลายหวีจะไว้วัดฐานเห็นไหมครับ นับ หนึ่ง เขี่ยผมครับ ตักผม สอง เขี่ยผม ตักผมครับ สาม สี่ และ ห้า เห็นไหมครับ หนึ่ง สองแล้ว ตำแหน่งที่สามครับ ทีนี้ สมมุติว่าตัดผมอยู่นี่แล้วใช่ไหม ปลายหวีจะไปวัดฐานเหมือนเดิมเห็นครับ ไปวัดอย่างนี้ หวีมันจะเชื่อมกันต่อฐานจนถึงฐานที่เจ็ดเลย ตักผมเหมือนเดิม สันหวี อยู่ที่ตีนผมแล้วทีนี้ ห้ามเลยตีนผมเข้ามานะครับ อันนี้คือตีนผมหน้าไรผมด้านล่าง ตักเข้าไปสันหวีชิด ฟันหวี เอียงออโต้เห็นไหมครับ ปลายหวีไปวัดฐาน ไม่ใช่อย่างนี้นะ แนวตรงครับ ดิ่งลงมาต้นคอลูกค้า หนึ่งครั้ง เขี่ยผมครับ สอง สาม สี่และ ห้า อันนี้หนึ่งชุด สามจุดแล้วนะครับ ตำแหน่งที่สี่ครับท้ายทอยด้านหลังลูกค้า วางหวี แนวตั้งสี่สิบห้าองศา อันนี้เก้าสิบห้ามใช้ นะครับสี่สิบห้า ตัดสุดหวีตรงนี้คือขอบผมแล้ว แล้วจะวางจากตรงนี้นะครับสี่สิบห้าองศาเนี่ยหนึ่งครั้ง แล้ววางแนวเดิมเห็นปลายหวีไหมครับวัดที่ต้นคอลูกค้าสองครั้งค่อยๆเดินทีละครึ่งหวีครึ่งหวีในการกินผม ถ้าเราเดินทีละเยอะเยอะผมก็จะเป็นร่องร่องร่อง เวลานั้นก็เรียกอาจารย์อย่างเดียว นะครับอ่าหนึ่งครั้ง สองครั้ง สาม สี่และห้า
ห้า
อ่านี่หนึ่งชุดแล้วนะอ่าดูใหม่ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า
ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า จำให้ได้นะครับหนึ่งชุด ตำแหน่งต่อมาตำแหน่งที่เท่าไหร่ครับ ห้า หลังใบหูด้านซ้าย นะครับวางสี่สิบห้าองศาเหมือนเดิมนะครับงัดผมออกมาเห็นไหมสันหวีชิดปลายหวีอยู่ที่ต้นคอลูกค้าที่เดิมเลย วางแนวเดิมแล้วจะไปเชื่อมกับขอบตรงนู้นพอดีเลยขอบทรง นะครับหนึ่งครั้ง สองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้ง หนึ่งสองสามสี่ ไม่ใช่หนึ่งสองสามสี่ ทรงผมก็จะเป็นดาว ตำแหน่งที่ห้าแล้วนะตำแหน่งที่หกครับใช้ตำแหน่งที่สองและสามของหวีเหมือนเดิมนะครับ งัดเข้าไปปลายหวีมาวัดฐานเลยเห็นไหมฐานอยู่นี้นะ สันหวีชิดฟันหวี
ไม่
ชิดด้วยไหม
ไม่
ไม่ชิด
ถ้าฟันฟันถ้าฟันหวีชิดฟันอ่าสันหวีลอยแน่นอนเห็นไหม แต่ถ้าสันหวีชิดฟันหวีก็ต้องเอียงอยู่แล้วเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
นะครับงัดผมนับหนึ่ง นับสอง นับสาม สี่และ
ห้า
ห้าเห็นปัตเตอร์เลียนไหมครับอยู่แนวเดิมนะไม่ออกข้างนอกนะอยู่ตรงนี้นะครับ ค่อยๆเดิน เสร็จแล้วตำแหน่งที่เจ็ดครับจอนด้านซ้าย ตั้งหวีเหมือนหวีเล็กครับ งัดผมขึ้นมาแต่ว่า ฟันหวีจมแล้วนะทีนี้ เพื่องัดผมให้ติดถูกไหมครับถ้าสันหวีชิดฟันหวีเอียงเนี่ยผมตรงนี้ไม่ออกครับ ฟันหวีจมสันหวีลอยครับแต่ว่าโคนหวีที่อยู่มือเราเนี่ยตำแหน่งที่สี่เนี่ยยกเล็งไปหาตำแหน่งที่หก ดูนะครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้าและเชื่อม เอาใหม่ช้าๆนะหนึ่งสองสามสี่ห้า เชื่อม หนึ่งสองสามสี่ห้าเชื่อมหก ให้ได้แนวนี้แต่ปลายหวีต้องอยู่นี่ที่เดิมนะครับต้องอยู่แนวนี้นะ ไม่ใช่ว่าปลายหวีขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเงี้ยหรือว่าขึ้นมานี่เลยจบเลย มันจะกินผมเลยอาจารย์ไม่รู้ฝึกตามนี้ไปก่อน
ที่อาจารย์ใช้นิ้วตัวนั้นเป็นตัวประคอง
นิ้วประคองศีรษะลูกค้าด้วยครับเห็นไหมเนี่ยมันจะบังคับหวีไปในตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าและ
ประคองให้มันได้
สรุปเจ็ดจุดนะครับวางหวีตามนี้ ไปปฏิบัติตรงนี้ครับสักครึ่งชั่วโมงแล้วที่เหลือจะฝึกกับลูกโป่งขึ้นมิดโกนเลยนะทีนี้หวีเล็กผ่านแล้วนะ โอเคครับจ้ะ